ก็มาแอบดูน้องนะคะ กำลังจะส่งน้องขึ้นรถ เป็นบรรยากาศที่เศร้าแต่ว่าอยากเก็บภาพนี้ไว้นะคะ สวัสดีค่ะ ช่อง My พรลี่ ฟรีสไตล์ นะคะ วันนี้จะมาดูภาพบรรยากาศ การขายวัวและก็ควายนะคะ ตอนนี้ก็ร่างกายพ่อไม่ค่อยแข็งแรงก็เลยต้องขายออกนะคะ เพราะว่าไม่มีคนดูแลช่วย เพราะต่างคนก็ต่างมีงานทำ ต่างมีหน้าที่เนาะ แล้วก็เป็นช่วงฤดูทำนาด้วย ก็เลยค่อนข้างที่จะเลี้ยงลำบาก ในเมื่อทุกอย่างของเราไม่พร้อม ร่างกายไม่พร้อม เราก็ควรจะส่งต่อ วัวและควายไปให้คนที่ดูแลได้นะคะ ก็นี่คือการ ส่งวัวขึ้นรถนะคะ ภาพบรรยากาศก็จะเศร้าๆนิดนึง เพราะว่าก็อยู่ด้วยกันมา ควายก็เกือบปีแล้ว วัวสีแดง ก็ สามสี่ เดือนแล้วก็สีขาวประมาณสองเดือนนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้าง ผูกพันพอสมควร การจากลาไม่มีอะไร จะยินดีเท่า ส่งเธอไปเจอคนที่ดูแลเธอได้นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องปรับปรุงสภาพร่างกายพ่อให้แข็งแรงก่อน ก็ได้แต่อวยพรให้เขาไปเจอที่ที่ดีกว่านะคะ ควายมีสองตัว สีขาวชื่อ เขาใหญ่ ส่วน ตัวสีน้ำตาลชื่อแดง แล้วก็ควายมีอยู่สองตัวแม่กับลูกนะคะ ตัวโตชื่อวิว ตัวเล็กชื่อถุงเงิน เป็นวัวเล็กตัวผู้นะคะ เอ้ยไม่ใช่ เป็นน้อง เป็นวัวน้องเล็กตัวเมีย ที่จริง ตั้งใจไว้ว่าจะเลี้ยงวัว จะเลี้ยงควาย สองตัวนี้ไว้เป็นควายคอก แต่ว่า เนื่องจาก ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่พร้อมนะคะ เราก็เลยจำเป็นต้องยกคอกขายออกหมดเลยค่ะ เป็นการพักผ่อนไปในตัวนะคะ เพื่อที่จะเริ่มทำนา เดี๋ยวดูบรรยากาศทุ่งนาที่ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ ปกติก็จะเลี้ยงวัวควายตามทุ่งนาแถวนี้นะคะ แต่ตอนนี้ก็ไถเป็นฤดูทำนาแล้วเราต้องทำนาก็หาที่เลี้ยงยากหน่อย ก็ขายไปเรียบร้อยค่ะ คนที่มารับก็เป็นพ่อค้านะคะ เขาคงเอาไปขายต่อ แบบแยกขายก็จะได้กำไรดีนะคะ แต่ว่าอันนี้คือราคาเหมาเหมาเนาะอ่าควายก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย ว่าจะโดนไปอยู่ที่ใหม่แล้วก็สงสารนะคะ เพราะว่าเพิ่งคลอดลูกได้ประมาณเดือนมีนาเมษาพฤษภาเข้าเดือนที่สามแล้วก็คิดถึงลูกแล้วก็แม่มันเนาะนาฝั่งข้างๆก็กำลังไถนะคะ ไถหว่าน จะเสร็จแล้ว ก็บรรยากาศส่งน้องขึ้นรถก็จะประมาณนี้เนาะ ก็มาแอบดูน้องนะคะ กำลังจะส่งน้องขึ้นรถ เป็นบรรยากาศที่เศร้าแต่ว่าอยากเก็บภาพนี้ไว้นะคะว่าครั้งหนึ่งแล้วเราก็ได้อยู่ด้วยกันมาก่อนเนาะด้วยความที่อยู่กันมาเกือบปีนะคะ ทำให้รู้สึกว่าช่วงแรกๆก็คงคิดถึงทุกๆคนทุกๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ถ้ากำลังจะสูญเสียไปแล้วก็จะมีความคิดถึงเนาะ อันนี้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ ไม่ใช่แค่คนนะคะที่ผูกพัน แต่ว่าวัวควายก็คงผูกพันค่ะ เพราะว่าตอนนี้น้องไม่ค่อยอยากขึ้นรถนะคะอืมขึ้นไปแค่หนึ่งตัวนะคะ ตัวที่มาล่าสุด ส่วนวัวที่เป็นสีน้ำตาลก็ไม่ยอมขึ้นรถนะคะ คงใจหายแล้วก็ชอบที่นี่ไปแล้วเนาะ คงอีกสักพักเนาะ เมื่อวานนี้นะคะ เอาวัวสองตัวไปแล้ว วันนี้ก็มารับเอาควายสองแม่ลูกนะคะ คือน้องวิวกับน้องถุงเงิน วันนี้ก็จะเอาควายไปแล้วนะ และวันนี้คอกของเราก็จะไม่มีวัวและควายสักตัวเลย กว่าจะเอาขึ้นได้ก็ค่อนข้างลำบากนะคะ เพราะว่าควายไม่ยอมขึ้น ก็ดูแล้วก็หดหู่จิตใจเนาะ ด้วยความผูกพันแล้วก็รักทั้งสอง และทั้งสองก็คงผูกพันกับที่นี่เหมือนกัน ขอให้คนที่รับไปดูแลเขาให้ดีกว่านี้เนาะ